بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله.
จุดเริ่มต้นของเปอร์มัสเดิม ชื่อเดิมคือสหพันธ์นิสิตนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่าครับ ในช่วงปีห้าหนึ่งที่มีการประท้วงใหญ่ที่ปัตตานีที่ มี ครูตาดิกาถูกทหาร ข่มขืนกระทำชำเรา แล้วก็ พวกเราในฐานะนักศึกษาเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องหาคนรับผิดชอบกับเคสนั้น และหลังจากนั้นก็มี ชาวบ้านมาร้องเรียนกับพวกเราว่าเฮ้ยมันก็มีเคสอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเกิดจนเกิดการ การประท้วงใหญ่หน้ามัสยิดปัตตามัสยิดกลางปัตตานี กลุ่มเครือข่ายร่วมใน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 ปรมัตถ์ด้วยกันเนี่ย ประมาณอยู่หกสิบกว่าองค์กรหรือหกสิบกว่ากลุ่ม ซึ่งกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆแต่โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ปัตตานีและก็ตามมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศ
ومن شر شياطين الإنس والجن.
อำนาจพิเศษ
ومن
ที่ครอบคลุมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มีตั้งแต่ปีสี่เจ็ดครับ
อืม
ซึ่ง กฎหมายพิเศษที่ถูกบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่ปีสี่เจ็ดยัน ปีห้าเจ็ดก่อนรัฐประหารเนี่ยครับก็สิบปีพอดี
อืม อืม
ครอบคลุมอยู่สามฉบับครับ
อืม
กฎอัยการศึก พรบความมั่นคงและก็พรกฉุกเฉิน
อืม
ซึ่งซึ่งก็จะเป็นยาแรงทั้งหมดสำหรับ คนปกติทั่วไปอย่างเรา
อืม
มันให้อำนาจรัฐค่อนข้างที่จะมหาศาลในการ ตรวจค้นจับกุมกุมขัง โดยที่ไม่ต้องมีหมายศาลหรือ หรือแค่ต้องสงสัยเฉยๆเท่านั้นไม่ใช่แค่ชาวบ้านอย่างเดียวที่โดนผลกระทบแม้แต่นักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็ โดนระนาว โดนจับบ้างโดน ตรวจค้นหอบ้างโดน เข้าไปซ้อมก็บางเคสก็ถึงขั้นว่าซ้อมทรมานก็มีบางเคส ก็ ก็เสียชีวิตก็ยังเคยมีครับ
معلن أو مسر، ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن.
มันเป็นมิติใหม่ที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยคนสิบ อยู่สิบปีแล้วอยู่กันได้ยังไง
อืม
เออแล้วก็หลายคนก็เรียกร้องขึ้นมา เอ่อสำหรับการทำงานของเปอร์มาที่ผ่านมานั้น ค่อนข้างที่จะ อ่ามีปัญหาในบางประเด็นสำหรับในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาแต่ถามว่า
อืม
มีเอฟเฟกต์โดยตรงมากไหมก็ยังยังยังไม่เพราะว่า เปอมัสยังสามารถจัดกิจกรรมบางอย่างที่ที่เคยทำได้อยู่ อย่างเช่นงานเวทีสาธารณะในในชุมชนหรือตามเมืองต่างๆในปัตตานีเนี่ยไม่ได้มีปัญหา ในพื้นที่ ด้วยที่มันเจอมานานแล้วก็ทำให้มีการดิวอะไรบางอย่างกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ ว่าเพราะว่าคนที่ดูแลพื้นที่หลักในพื้นที่ก็ก็เป็นทหารอยู่แล้วคนที่เข้ามาหลังก็คือทหารซึ่งก็มีทหารบางกลุ่มที่ที่มี มีทัศนคติที่ที่เราสามารถคุยได้
ويكمن بالليل ويخرج بالنهار وشر ما.
ผมไม่รู้ว่า ทำไมคนถึงไม่แสดงออกแล้วก็ แล้วผมก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมถึงแสดงออกแต่แต่ด้วยส่วนตัวผมผม อ่าความชัดเจนในเรื่องของความไม่ ยุติธรรมหรือความอาธรรมที่เกิดขึ้นในในพื้นที่บ้านผมนั้นมันค่อนข้างที่จะชัด คนถูกยิงตายชัดชัดชัดแล้วก็ถูกเอาปืนเอาปืนมายัดเยียดว่าเป็นปืนของ ทั้งทั้งที่เป็นนักศึกษาสิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างชัดอะครับ แล้วการไม่รวมตัวกันเนี่ยมันทำให้ ทำให้เราจะต้องโดนกระทำอย่างนี้ต่อไปอะครับ การเคลื่อนไหวของมันมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวของคนคนเดียว ซึ่ง พวกเรา เดินเป็นขบวนมันทำให้ รูปขบวนที่ผ่านมา อาจจะมีคนโดนบ้างแต่คนส่วนใหญ่ยังสามารถที่จะไป support หรือช่วยเหลือเขาได้อยู่ครับมันทำให้งาน ความกลัวที่จะ ที่กลัวที่จะเกิดขึ้นกับกับ แรงต้านที่จะเกิดขึ้นมันมันน้อยลงอะครับ เพราะว่าเรา ด้วยด้วยการทำงานของเรา มาตลอดมันทำให้มันมีมวลชนในระดับหนึ่งที่ที่ช่วยกันนะครับมัน มันก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าที่ควรนะครับ